ล้อสองอันนะคะ ว่าวงล้อสองอันนี้คืองานประจำที่เราทำอยู่นะคะ วงล้อหนึ่งวงวงแรกนะคะ ทีนี้พอเกิดปัญหาปุ๊บเราแก้ปัญหาด้วยการเฉพาะหน้านะคะ วงล้ออันนั้นมันก็จะมีเหวี่ยงไปอีกวงล้อหนึ่งนะคะ คล้ายๆว่าวงล้อที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าวงล้อการปรับปรุงนะคะ ก็คือ การทำงานที่ไม่ย้อนกลับมาที่เดิมนะคะ ทุกวันนี้แผนกต่างๆ ถ้างานมีปัญหาผิดพลาดแล้วกลับมาไหมคะ กลับไหมคะ เออก็กลับมานั่นแหละค่ะ เขาจะชี้ให้เห็นว่างานประจำทุกวันเนี่ย เรายังแก้ไขเฉพาะหน้าเพื่อให้งานมันเดินหน้าไป แต่คุณยังอยู่วงล้อที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานแต่ละจุดถ้าหากว่าเราลดความผิดพลาดหรือลด การเสียเวลาเพื่อไม่ให้มันย้อนกลับมา มันก็จะถูกเหวี่ยงเป็นลูกศรนะคะ ชี้ชี้ชี้ไปก็ขึ้นปื๊ดไปทางโน้น เหาะขึ้นไปอีกอันหนึ่ง แล้วก็ตีวงกลมแห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือว่าเราก็จะได้ไปอีกจุดหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องมาเด้งกลับมาที่จุดเดิมนะคะ อันนี้เดี๋ยวถ้าเป็นจุดที่ อันนี้ที่เอามาพูดโดยรวม เพราะว่าอยากให้น้องๆรับทราบ พื้นฐานในการที่จะปรับปรุงนะคะ เพราะว่าคนเราถ้าจ่ายความคิดไปแล้วนะคะ คือเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เราจะได้มาปรับวิธีการทำงานนะคะ อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ ทุกคนถ้าคิดว่าทุกคนมีไอเดียอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมองจะเปิดทางออกพอดีเลยก็คือเพื่อแสวงหานะคะ แนวทางในการทำงานที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น มันจะมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานแล้วไม่ใส่ใจนะคะ ไม่ใส่ใจแบบไหนนะคะ คือเวลาทำงานแล้ว ไม่รักในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดปัญหาให้กับตัวคนนั้นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นการยกตัวอย่างมาไม่ว่าจะอยู่แผนกไหนก็ตามนะคะ คืออยากให้มีส่วนร่วมก็อย่างที่บอกนะคะ อยากให้มีส่วนร่วมทั้งความคิดแล้วก็การกระทำนะคะ เสนอมานะคะ แล้วก็เรามาทดลองและปฏิบัติกัน แบบฟอร์มที่พี่ทองว่านั่นก็คือถ้าหนึ่งเสนอมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแผนกทีมแผนกแว็กแผนกไหนก็ตาม เดือนละกี่ข้อแล้วคุณทำสำเร็จนะคะ เราก็จะ มาเป็นตัวแทน อันดับแรกนี้ก็คือจะให้ ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการ ผู้ช่วยหัวหน้าขึ้นมารายงานนะคะ ก็คือจะให้เริ่มอาทิตย์หน้านี้เลย และหวังว่าความคิดของเรานะคะ แต่ละแผนกเนี่ย พอ หนึ่งปีมีกี่เดือนคะ สิบสองเดือน จะเอา สามเดือนหนึ่งครั้งนะคะที่เราจะมาคัดสรรดูว่าแผนกไหนที่มี ความคิดเห็นเสนอแล้วก็มีการติดตามผลแล้วก็มีการ ประเมินออกมาแล้วเป็นมีการตรวจสอบว่าโอเคคุณทำได้ถูกต้องตามที่เขียนมานะคะก็ จะให้ออกมาก่อนนะคะก็ทดลองทำดูก่อนดีไหมคะ ดีไหมคะ ค่ะอยากได้เงินเดือนขึ้นไหมคะ <laughs> นะคะคือมันมันต้องคู่กันเราต้องสร้างคุณภาพให้กับตัวเราด้วยนะคะสร้างความคิดให้เยอะๆนะคะอย่างน้อย เอ่อมันจะไม่อยู่ที่เดิมแล้วว่าปีหนึ่งเราทำอะไรบ้างนะคะพี่ทองเปรียบเทียบนะคะตอนนี้หน้าหนาวที่เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่เชียงรายเขาผลิตดอกไม้ขายนะคะ เอากุหลาบง่ายๆเอ่อจะมีพนักงานคนหนึ่งนะคะที่เขาคิดลดต้นทุนนะคะ ก็มาจากแนวคิดพนักงานจะว่าเป็นใครก็ได้ในสมมติมียี่สิบคนหนึ่งในยี่สิบคนแค่คุณคิดเท่านั้นนะคะความคิดก็จะเปลี่ยนการกระทำก็จะเปลี่ยนนะคะถ้ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น มีคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยห่อดอกไม้ทุกวันทุกวันเลยเก็บมาเป็นช่อๆแล้วก็เอามาห่อ ห่อด้วยกระดาษ เนี้ยสมมุตินะคะที่เราเห็นนะคะตามตลาดสามชั้นนะคะ พอสามชั้นปุ๊บ เขาก็ เกิดความคิด ขึ้นมาว่าเอ๊ะสามชั้นเนี่ยมันเปลืองไปเราทดลองสองชั้นได้ไหมทีนี้เขาก็ไปเสนอที่หัวหน้างานนะคะหัวหน้างานก็ทดลองดูว่าเออถ้าสองชั้นเนี่ยมันไปที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้แล้วมันมีผลกระทบอะไรไหมนะคะเป็นการทดลองก่อนโอเคพอสองชั้นปุ๊บมันทำได้นะคะ การลดต้นทุนก็จะลดจากสามใบก็จะเหลือกี่ใบคะ ค่ะเนี่ยค่ะแล้ว อันนี้แค่ของเล็กๆน้อยๆนะคะจากสามใบก็จะเหลือแค่สองใบก็ลดต้นทุนไปก็เป็นหนึ่งในที่พี่ทองกำลังพูดถึงในแผนกนั้นๆนะคะ แล้วกลับมาที่ เอ็ม เค อีกทีนึง เราทานอาหารอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็จะมี อะไรนะ ไม้จิ้มฟันนะคะตอนนี้เชื่อไหมมีคนนั่งหลับอยู่ ให้พูดไหม ฮะ ไม่เป็นไรหลับต่อไปนะคะ อ่า มันจะมีไม้จิ้มฟันเวลาเราทานอะไรเสร็จปุ๊บนะคะก็ เขาเสนอมาว่า เอ็ม เค เนี่ยเขาจะมีไม้จิ้มฟันหนึ่งอันแล้วจะมีถุงที่ใส่ใช่ไหมคะเวลาเราไปทานปุ๊บเราก็จะ เอาถุงอย่างเงี้ย ทีนี้มีพนักงานคนนั้นที่เขาเก็บอะไรประจำอยู่เนี่ยเขาบอกว่า กระดาษถุงเนี่ยมันยาวเกินกว่าไม้จิ้มฟัน นะคะ มันยาวกว่า ทีนี้เขาก็ไปเสนอที่หัวหน้างานนะคะ ก็จดบันทึก ว่าไอ้นี้มันยาวไปนะ เราจะลดต้นทุนอะไรได้ไหมนะคะ ทีนี้พอเขามาเซฟลงมาให้พอดีกับไม้จิ้มฟันนะคะ วันหนึ่งเขาใช้ประมาณ น่าจะสามสิบล้าน ที่เขาใช้ทั่วไปนะคะ ทีนี้พอเขาทดลองได้ประสบความสำเร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นการลดต้นทุนที่มหาศาลเลยนะคะ แค่เราคิดแค่นี้คือองค์กรเขาสามารถลดต้นทุนได้นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นแค่ไม้จิ้มฟันแค่เล็กๆน้อยๆก็เลยอยาก เอ่อบอกน้องๆแล้วก็ เอ่อเป็นการชี้แนวคิดให้กับแต่ละคนนะคะ ว่าเราจะทำยังไงกับการลดต้นทุนในแผนกเรานะคะ เมื่อก่อนพี่ทองก็เคยทำ ที่ทำขึ้นมาแล้วมันทำคนเดียวแล้วมันถ้ามันไม่ได้ต่อเนื่องมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นงานอยู่ในมือของแต่ละคนนะคะว่า เอ่อ จะทำยังไงเพื่อให้งานมัน กระชับขึ้นเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะลดวิธีการ การเดิน แต่ละจุดนะคะ แต่ว่าของเรามันแค่ตึกเดียวนะคะ ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับการเคลื่อนย้ายสินค้าอะไรต่างๆนะคะ คิว ซี อยู่ตรงนี้ชุบก็อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันไม่ได้เป็นปัญหาการขนย้ายเท่าไหร่นะคะ มันอยู่ที่เราช่วยกันคิดแล้วจะเพิ่มอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วทีนี้กลับมาที่ เอ่อคุณภาพของงานนะคะ การที่งานจะมีคุณภาพนะคะ ก็คือต้องเกิดจากผู้ทำผู้กระทำนะคะ ก็คือผู้ทำงาน แต่ละจุดนั่นเองนะคะ พี่ทองจะยกตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า เอ่อผ้าม่านตรงนี้จะมีบริษัท ทำผ้าม่านนะคะ ในจังหวัดลำพูนนะคะ ว่าเขาส่งให้พวกโรงแรมระดับห้าดาว แล้วก็พวกเศรษฐีอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ส่งไปให้ลูกค้า ทีนี้เข็มนะคะ เข็มที่เขาสอยผ้าม่านนะคะ ติดไป ติดไปกับผ้าม่าน ชายผ้าม่านนะคะ แล้วก็ลูกเขา เอ่อได้ไปเล่นผ้าม่าน แล้วก็เข็มนั้นทิ่มไปที่ลูกเขา เขาก็เลยกลับมาฟ้องที่บริษัทที่ทำนะคะ ฟ้องกัน เรียกค่าเสียหายเยอะแยะเลยนะคะ แล้วทีนี้บริษัทนั้นยอมจ่ายไหมคะ จ่ายไหมคะ ถ้าถูกฟ้องนี่ยอมจ่ายไหมคะ ต้องจ่ายนะคะ คุณต้องรับผิดชอบ เพราะว่าสินค้าคุณมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป มันหมายถึงว่าย้อนกลับมาที่ผู้ตรวจสอบคุณภาพงานนะคะ ว่าการตรวจสอบไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีประสิทธิผลนะคะ ทีนี้เขาก็ทำ เอ่อ พอวัวหายแล้วก็ล้อมคอกนะคะ ก็คือต้องทำกลับมาใหม่นั่นก็คือว่า ทำยังไงคะ ใครคิดยังไงที่ไม่ให้เข็มติดไปบ้าง ใครคิดได้อะตอบพี่ทองยกมือตอบเลยค่ะ ไม่มีเลย ผู้จัดการหัวหน้าก็ได้อะคิดมา ทำยังไงไม่ให้เข็มติดไปกับลูกค้าอีก เข็มที่สอยผ้าม่าน เอ้า
คิว ซี
ก็คิวคิวพลาดแล้วไง แล้วจะทำยังไงนอกเหนือจากการคิวอีกอ่ะ
มีคนทวนซ้ำอีกรอบนึง
ทวนด้วยอะไรคะ
อาจจะมีโลหะหรืออะไรที่เพราะว่าเข็มมันเป็นโลหะค่ะก็อาจจะมีอะไรที่เป็น
โอเคค่ะ
ตรวจเช็คโลหะ
อันนี้ถูกต้องค่ะ ก็จะมีการทวนนี่ข้อที่หนึ่งที่ถูกนะคะ ก็คือเราตรวจตัวทุกวันนะเขาก็จะใช้เครื่องตรวจจับโลหะเนี่ยค่ะ อันนี้ใช้ได้ข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่สองล่ะคะ มีอีกค่ะ เอาใครนึกออก มีอีกค่ะ นึกออกไหม คนที่ง่วงนอนอยู่นึกออกไหม <laughs> หายง่วงยัง <laughs> คิดไม่ออกสอบตกนะคะ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เข็มใช่ไหมคะ เข็ม สมมุติว่า พี่มณีเย็บ พี่มณีรับเข็มไปยี่สิบเล่ม เช้าเนี้ย ทีนี้พอเสร็จงานเลิกงานปุ๊บ พี่มณีต้องนับเข็ม อ่า อันนี้คือเป็นการทำงานที่รอบคอบที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องการตรวจสอบโลหะนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่ไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรไม่ให้ปัญหาเราเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ แปดสิบสี่บวกแปดสิบสี่เป็นเท่าไหร่คะ อะ ร้อยหกสิบแปดบวกอีกสี่สิบแปดเป็นเท่าไหร่คะ อืม โอเค อันนี้คือพี่ทองจะพูดให้ฟังนะคะ มันพ่วงกับผ้าม่านอันนี้ด้วย เราเอางานเสีย สมมติว่าไปแล้วไปอยู่ที่ลูกค้าแล้วเอางานเสียมา ไปถึงมือลูกค้าแล้ว ไปกองอยู่ที่โน่น กับกองอยู่ที่บริษัท เอาอันไหนคะ อ่า อันนี้คือความเสียหายที่ยิ่งใหญ่แถมถูกฟ้องอะไรหลายๆอย่าง ผู้รับผิดชอบก็คือบริษัทนะคะ ไม่ใช่ตัวพนักงานนะคะ พนักงานนั้นอาจจะถูกไล่ออก แต่ว่าความเสียหายเขาต้องชดใช้กับลูกค้าที่เขาถูกฟ้องร้องนะคะ ระดับ ระดับ เอ่อ ห้าดาวนะคะ ก็แพงนะคะ หลายสิบล้านที่เขาฟ้องแค่เข็มตามแค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นที่พี่ทองบอกตัวเลขเมื่อกี้ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่นะ อันดับแรกอะ ฮะ ไม่ได้ยิน ร้อยหกสิบแปด อ่ะ อันนี้มันก็เยอะอยู่แล้วบวกกัน อันนี้คืองานเสียจากแผนก คิว ซี มากกว่านี้อีกนะคะ ที่พี่ทองได้ ช่วยน้องๆแต่ละจุด จุดนี้เลยเป็นจุดที่จะต้องระมัดระวังนะคะ มันเป็นปัญหาที่โรงงาน โอเค เรามาเคลียร์กันได้ แต่ถ้าหากว่าไปกองที่ลูกค้าแล้วเป็นยังไงคะ งานก็จะไม่ได้ทำอีก ใครจะรับผิดชอบจุดนี้ ถ้าหากว่างานเสียไปที่โน่นแล้วเขา เอ่อ ไม่สั่งสินค้าเรานะคะ พวกคุณทุกคนหรือแม้กระทั่งพี่ทองไม่มีสิทธิ์ที่จะรับประกันได้นะคะ เพราะไม่มีปัญญาที่จะเอาเงินที่ลูกค้า ใช้จ่ายให้เราทุกเดือนน่ะมาจ่ายเงินเดือนให้กับทุกคนหลังจากที่เขายกเลิกสินค้า ไม่สั่งสินค้าเรานะคะ อันนี้คือปัญหาใหญ่มองให้มันใหญ่ๆ ไม่ใช่ว่าคิวไม่ได้แล้วกลับมาคิวใหม่อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปสร้างที่ตัวบุคคลใหม่ ทำงานมันต้องมีหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ เพราะว่าจุดไหนก็ตามที่พี่ทองบอก ถ้าหากว่างานมีปัญหาเคลียร์ได้นะคะ คนมีปัญหาคัดออกเลยนะคะ อันนี้ถ้าสอนไปหรืออะไรก็แล้ว แต่ถ้ามี feedback กลับมาให้เคลียร์กันตรงนั้น ไม่ว่าจะแผนกไหนก็ตามนะคะ อันนี้คือมันจะได้ไม่เป็นการต่อต้านปฏิรูป ของบริษัทใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าบอกอะไรแล้วไม่ทำไม่อะไร มันมีนะคะ มันมีผล งานมันไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจนะคะ งานอยู่ในมือของทุกคนนะคะ ที่จะพามันไปในแต่ละจุด อันนี้ฝากด้วยนะคะ ยิ่งงานเยอะ แล้วก็ คุณภาพต่ำ มันก็ไม่มีทางที่จะ ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ เพราะฉะนั้น จุดไหนก็ตามหากมีปัญหา หรือ ความไม่พร้อมของพนักงานให้แยกแยะออกมานะคะว่า คนไหน ประสิทธิภาพต่ำ ในการทำงานนะคะ แล้วก็ ผู้ที่จะประเมินก็คือมีผู้จัดการหัวหน้าในแผนกนั้นๆนะคะ ให้แยกแยะออกมาไม่ใช่ว่าจ่ายงานไปปุ๊บ คือคนเราสมองมันจะไม่เท่ากันนะคะ พอไม่เท่ากันปุ๊บเราไปดันให้เขามากเกินไป มันก็ไปต่อไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันในจุดของพนักพนักงานก็ต้องการเงินเดือนที่มาก ทุกคนนะคะ จะทำยังไงให้สองตัวนี้ให้มันแบบ balance กันได้แบบให้มันมี ประสิทธิภาพพอๆที่จะให้ทุกคนกล้าที่จะจ้างเราให้มากที่สุด กล้าที่จะจ่ายเงินเดือนเราในแต่ละปีนะคะ ว่าเออขึ้นมาสองร้อยสามร้อย ให้มันเป็นสี่ร้อยห้าร้อยได้ไหมนะคะ สิ้นปีมาพวกคุณไม่ได้คิด นะคะ ก็จะมีแต่คนที่ เอ่อ คนอย่างเราเนี่ย สมมติพี่โปก็คิดอยู่แล้ววันนี้เดือนปีนี้ต้องขึ้นแล้วอย่างเงี้ย แต่ในมองกับการขึ้นอย่างเดียว แต่ไม่ได้ไม่มองว่าชี้ตัวเองว่ามีปัญหาจุดด้อยตรงไหนบ้างในหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ แม้กระทั่งตัวผู้จัดการเองก็ตามนะคะ ว่าจะไปชี้แต่คนอื่นนะคะ ให้ชี้กับตัวเราได้ว่าเราบกพร่องตรงไหนนะคะ เอามาตั้ง คำถามให้กับตัวเองด้วยนะคะ จะเป็นฝ่ายบริหารระดับสูงระดับกลางระดับหัวหน้าระดับพนักงาน อันนี้ฝากถึงทุกคนด้วยนะคะ พยายาม พี่ทองพยายามพูด บางครั้งเสียเวลาตอนนี้เก้าโมงกว่าละ แต่จำเป็นต้องพูดที่เพื่อที่จะพาน้องๆให้เกิดแนวคิดนะคะ แนวคิดมีหลายอย่าง เบื่อรำคาญไม่อยากฟัง อันนี้อันดับหนึ่งของทุกคน อาจจะเกินกึ่งหนึ่งในนี้ก็ได้ แต่พวกคุณอย่าลืมว่าการที่เรามาแนะนำสาระต่างๆให้กับพวกเราเนี่ยไม่ว่ากลุ่มนั้นจะมีพนักงานแค่บริษัทนั้นจะมีพนักงานแค่สิบคนนะคะยี่สิบคนเขาก็ต้องทำนะคะเพราะว่าการทำงานเพื่อให้ถึงเป้าหมายมันไม่สำคัญเท่ากับให้ทุกคนมีใจที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นต่างหากนะคะเพราะถ้าหากว่าพยายามดันยังไงเขาก็ไม่สนใจพูดไปโน่นหน้าหันไปทางหน้าต่างบ้างอะไรบ้างเขาก็ไม่ได้สนใจ อันนี้คือคนที่ไม่ ไม่มีใครเซ็นใครเซ็นก็ตรงนี้คือไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขนะคะกูเซ็นอย่างเดียวนะคะ กูเซ็นอย่างเดียวก็คือกูไม่สนใจใครประมาณนั้นนะคะมีไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มองแล้วก็จะทำยังไงเพื่อให้ เพื่อนร่วมงานเพื่อให้หัวหน้า เพื่อให้ หลายๆคนที่มองเราเกิดความเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ค่ะก็ เนี่ยวงล้อที่พี่ทองบอกมันภาพมันจะเล็กไปนิดนึงนะคะ ถือว่าบริษัทเรา มีแนวคิดที่ทันสมัยนะคะแล้วมันเป็นบังเอิญที่พี่ทองคิดก่อนที่จะสิ้นปีเนี่ยจะทำยังไงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่นี่นะคะมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปเนาะนะคิดว่าจะช่วยกันไหมคะ ช่วยเนาะ ค่ะแล้วก็เป็นข่าวดีที่ว่าปีนี้จะมีลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นทางร้านนะคะก่อนสิ้นปีเนี่ยพี่ทองได้มีโอกาสไปที่ร้านเนาะไปกับพี่เอพี่หญิงก็ ก็ได้ไป วางแผนในการทำสต็อกหรืองานต่างๆที่จะทำยังไงไม่ให้งานหยุดนิ่งนะคะไม่ว่างานนั้นจะน้อยหรือจะมากแค่ไหนก็ตามนะคะเพื่อไม่ให้มันหยุดนะคะปีนี้เป็นปีอะไรคะปีม้าด้วยเนาะ จะนิ่งไม่ได้แต่ละจุดทั้งความคิดทั้งอะไรนะคะแล้วก็จะมีของเอ่อ ลูกค้าอื่นๆนะคะเชื่อว่าที่เขาติดต่อมาทางร้านนะคะก็หลายเจ้านะคะแล้วก็จะมีงานประจำก็คือ เอ แซ เข้ามานะคะ เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นแต่ละจุดว่าเดี๋ยวก็ประชุมนั่นเดี๋ยวก็ประชุมนี่นะคะ ก็ให้ทุกคน เอ่อเข้าใจแล้วก็ปรับตัวให้ทันนะคะถ้าหากว่าใครไม่พัฒนา คอขวดอย่างที่บอกนะคะแผนกไหนกลับไปดูนะคะให้ขวดคนละใบละใบ ให้ขวดคนละหนึ่งใบว่าตรงไหนเป็นจุดคอขวดจุดคอขวดนั่นคือจุดที่เสียเวลานะคะ เอาตั้งแต่แผนกบัญชีมาเลยนะคะมี พี่ทองยกตัวอย่างอีกข้อเดียวสุดท้ายนะคะพี่เอ <laughs> นะคะไม่ให้เกินเก้าโมงครึ่ง เอ สี่ นะคะ พี่ทองได้มีโอกาสขึ้นมาช่วย Silver Corner ข้างบนนะคะ ก็ เอ๊ะ ทำไมใบส่งชุบหรือใบอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในเนี้ย มันใช้กระดาษแล้วมันจะเหลือประมาณสองนิ้วนะคะ ทีนี้ก็เกิดความคิดให้ไปทดลองนะคะ ทดลองว่าเออเราเพิ่มให้มันเป็นพื้นที่ แล้วขยับตรงนี้มาพวกคุณจะเขียนได้ไหม นี่คือยกตัวอย่างให้ดูนะคะ โอเค สรุปแล้วจากที่หกแผ่นเหลือได้กี่แผ่นนะ คุณเจเด็ดตอนนั้นจำไม่ได้ละ เพิ่มขึ้นมาแปดเป็นสิบสองหรืออะไรเนี่ยเนาะ อ่า จากแปดแผ่นที่เราใช้เป็นใบ ทีนี้ เอ่อ ส่งชุบนะคะ ไม่รู้ว่าแผนกแว็กได้ปรับปรุงหรือยังดูด้วยนะคะ เพราะว่าวันก่อนพี่ทองมาดูที่ชั้นสองเนี่ย มันรู้สึกจะแผ่นใหญ่อยู่นะคะ เราก็เซฟ ใบบรรทัด ไอ้ขนาดใบมันลงมา ก็สามารถเขียนได้เหมือนเดิม แต่ทั้งใบได้สิบสองแผ่นจากแปดแผ่นนะคะ
บรรทัดไม่ใช่
เอ่อ บรรทัดมันเขียนได้ค่ะพี่เอ เมื่อก่อนนี่เราทำ
ได้สิบสองแผ่น ทั้งใบ
เอ่อ เขาจะทำอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งใบ
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะ
ได้ช่อง
อ่า ใช่ จากแนวตั้ง เราใช้แนวตั้งไง ก็ลองแนวนอนบ้าง มันก็ได้เยอะกว่า
ทั้งใบได้สิบสองช่อง
อ่า สิบสองช่อง สิบสองแผ่น พูดผิดเหรอคะ งง ไม่รู้อะ ทำไปแล้ว แล้วไม่มีหลักฐานด้วย นี่เห็นไหม เถียงกันละ เพราะฉะนั้นต้องถูกบันทึกขึ้นมานะคะ แผนกนี้ เออ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆค่ะพี่ <laughs> นะคะ อะไรที่คิดไม่ออกนะคะ ก็ไม่ได้ลดต้นทุนนะคะ อันไหนที่คิดออกก่อน ใครทำใครเซ็นก่อนนะคะ ก็จะได้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มอาทิตย์หน้า ผู้ช่วย เข้าใจไหมคะผู้ช่วย
เข้าใจค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็ให้เรียงตามเดิมนะคะ ส่วนน้องๆ น้องๆที่ไม่ได้มาพูดเนี่ย น้องๆก็จะจะได้รับการบันทึก สมมติว่า เอ่อ ใครอ่ะ อ่า พี่น้อยสำอาง แผนก control นะ เสนอตรงนี้มา คุณเจนจิลา อ่า เสนอนั้นมา ใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอลูกน้องที่เสนอมานะคะ ก็เอาบันทึกปุ๊บ จากพี่ทองไปนะ เดี๋ยวพี่ทองจะทำแบบฟอร์มให้ แล้วก็ผู้ช่วยกลับมาพูด เอ่อ มาคุยให้เพื่อนร่วมงานฟังนะคะ มาอวดกัน พูดง่ายๆ มาอวดกันว่าแผนกไหน จะมีหัวข้อเยอะที่สุด แล้วก็ส่วนเรื่องรางวัลชมเชย รางวัลยกย่องอะไรต่างๆเนี่ย เราขอ เอ่อ ผลงานของคุณก่อน ให้สมกับรางวัลนะคะ พี่เอ บอกพี่เอไว้ก่อนนะคะ <laughs> ขอตังค์ <laughs> อ่า เสริมไหมคะ อ่า พี่เอส่งเสริม ปรบมือให้พี่เอเลยค่ะ นะคะ ส่งเสริมต้องส่งก่อนนะคะ <laughs> ให้พี่เอจัดงบมาด้วยนะคะ อันนี้รอไว้ ขอความร่วมมือทุกคนได้ไหมคะ ได้เนาะ อืม โอเค วันนี้พี่ทองขอจบเท่านี้ แล้วก็เอกสารบางอย่างก็จะถูกไหลไปกับผู้จัดการแต่ละคนนะคะ จะมีอยู่สองชุด เพื่อที่ว่าจะได้เป็นข้อมูลแล้วก็นำพาน้องๆนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะ